ให้บอนสีแตกหน่อแตกกอเร็วโตเร็วใบดกเป็นพุ่มเป็นกอในเวลาอันรวดเร็วค่ะ เทคนิคการทำแบบนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้บอนสีที่มีจำนวนเยอะมากขึ้นกว่าเดิมเป็น 10 เท่าในเวลาอันรวดเร็วค่ะ
ก่อนจะรับชมคลิปช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านมาพบกับแอดมินช่องคุณต้นไอทีเวลา 17.30 น.เช่นเดิมค่ะ วันนี้ต้นก็จะนำสาระอันเป็นประโยชน์ในการปลูกบอนสีรวมถึงต้นไม้ทุกชนิดมาฝากท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ บอนสีทุกกระถางที่ท่านผู้ชมกำลังรับชมอยู่นี้ น้องบอนสีมีการแตกหลอดใหญ่หน่อดก ใบดก เป็นพุ่มเป็นกอสวยงามทุกกระถางเลยค่ะ แต่ต้นก็ต้องยอมรับเลยล่ะค่ะว่าระยะเวลาในการปลูกบอนสีทุกกระถางนี้ ก็ต้องใช้เวลาในการปลูกบอนสีเป็นเวลาค่อนข้างนานเลยค่ะ และวันนี้ต้นก็จะนำเทคนิคในการปลูกบอนสี ให้บอนสีมีการแตกหน่อใบดกเป็นพุ่มเป็นกอ ในเวลาอันรวดเร็วด้วยวิธีทำอย่างง่ายๆ เดี๋ยวเราไปรับชมวิธีการทำพร้อมกันเลยค่ะ บอนสีกระถางนี้ต้นได้ทำการปลูกด้วยวิธีการแยกหน่อ ใช้เวลาในการปลูกนานมากๆเลยค่ะ น้องบอนสีก็โตได้เท่านี้ละค่ะ สาเหตุอีกอย่างที่น้องบอนสีไม่โต ก็อย่างที่ท่านผู้ชมทุกท่านกำลังรับชม เกิดจากดินเสื่อมสภาพเวลารดน้ำขังอยู่ในกระถาง ไม่ไหลออกไปที่ก้นกระถางค่ะ ถ้าเทียบกับบอนสีกระถางอื่นๆ ที่ใช้เวลาในการปลูกใกล้เคียงกัน ต้นได้ทำการเปรียบเทียบให้เห็นกันจะๆเลยนะคะ ระหว่างบอนสีทั้งสองกระถางนี้ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาบอนสีไม่โต และบอนสีใช้เวลาในการปลูกเป็นเวลานาน ซึ่งเป็นการปลูกด้วยการแยกหน่อนั่นเองค่ะ เริ่มจากให้ทำการรื้อกระถางล้างทำความสะอาดหัวบอนสีค่ะ ส่วนผสมดินปลูก 1. ดินหมักใบก้ามปู 1 ส่วน ผสมกับส่วนผสมที่ 2 นั่นก็คือน้ำส้มควันไม้ค่ะ จุดประสงค์เพื่อฆ่าเชื้อโรคในดิน ไส้เดือนฝอย และแมลงในดิน ปริมาณที่ใช้ 1-2 ช้อนชา ใช้หมดเลยค่ะ ส่วนผสมที่ 3 น้ำปูนใสค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน การใส่น้ำปูนใสจะช่วยฆ่าเชื้อโรคเชื้อราให้กับต้นไม้ของเราได้ค่ะ ปริมาณที่ใช้กะเอาได้เลยค่ะ ประมาณ 1 ช้อนโต๊ะ และส่วนผสมที่ 4 นั่นก็คือ เครื่องดื่มสปอนเซอร์ ในเครื่องดื่มสปอนเซอร์ก็จะมีน้ำตาลกลูโคส ซึ่งเป็นน้ำตาลโมเลกุลเดี่ยว พืชสามารถนำไปใช้ได้เลยโดยที่ไม่ต้องผ่านขบวนการหมักค่ะ ปริมาณที่ใช้ 1 ฝาค่ะ ส่วนผสมที่ 5 ผงชูรส ปริมาณที่ใช้ 1-2 ช้อนชา ให้คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ แล้วรองก้นกระถางด้วยกาบมะพร้าวสับแช่น้ำทิ้งไว้1คืน ล้างออกด้วยน้ำสะอาดก่อนนำมาใช้ค่ะ หน้ากระถางปลูกบอนสีกระถางนี้ ต้นนำดินเก่าผสมขี้วัวแห้ง ไปตากแดดจนแห้งแล้วนำกลับมาใช้ใหม่ ดินปลูกบอนสีพร้อมแล้ว เดี๋ยวเรามาเริ่มปลูกกันเลยค่ะ เมื่อท่านผู้ชมมีหัวบอนสีแบบนี้ให้ทำการแยกหน่อออกมาปลูกตามปกติเลยค่ะ ให้สังเกตว่าหัวบอนสีมีตาเขี้ยวอยู่จุดไหนบ้าง แล้วให้ทำการตัดหัวบอนสีที่มีตาเขี้ยวออกมาปลูกได้เลยค่ะ ความหมายคือว่าหัวบอนสีที่มีเขี้ยวทุกเขี้ยว เราสามารถตัดออกมาปลูกได้ทุกเขี้ยวเลยค่ะ 1 เขี้ยวคือการขยายพันธุ์บอนสีได้1ต้น ให้นำทุกส่วนที่ตัดมาปลูกในกระถางบอนสีที่เตรียมไว้ได้เลยค่ะ เทคนิคการทำแบบนี้จะทำให้ท่านผู้ชมได้บอนสีที่มีจำนวนเยอะมากขึ้นกว่าเดิมเป็น10 เท่าในเวลาอันรวดเร็วค่ะ ประเด็นก็คือไม่ต้องรอให้บอนสีแตกหน่อถึงได้แยกหน่อบอนสีมาปลูกทีหลังค่ะ ซึ่งการรอบอนสีให้แตกหน่อมันเป็นการเสียเวลาโดยใช่เหตุทำการขยายพันธุ์ขยายจำนวนบอนสีแบบนี้เลย ง่ายไม่ต้องรอเวลานานค่ะ สำหรับหัวบอนสีที่ปลูกและยังไม่มีใบแนะนำให้หาแก้วใสๆปิดเอาไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้หัวบอนสีโดนน้ำโดยตรง เพราะจะทำให้หัวบอนสีมีโอกาสเน่าได้ค่ะ และนี่คือตัวอย่างบอนสีที่ปลูกครอบด้วยแก้วใสน้องแตกหน่อใหม่ขึ้นมา ใหญ่มากเยี่ยมจริงๆค่ะ รายละเอียดทั้งหมดในคลิปนี้เป็นเทคนิคการปลูกบอนสี ให้บอนสีแตกหน่อแตกกอเร็ว โตเร็ว ใบดก เป็นพุ่มเป็นกอในเวลาอันรวดเร็วค่ะ โดยที่ไม่ต้องเสียเวลาให้บอนสีแตกหน่อแล้วแยกหน่อมาปลูกทีหลัง สำหรับท่านใดที่ปลูกบอนสีแล้วมีปัญหาบอนสีโตช้า แคละแกร็นใช้เวลาในการปลูกนานๆ ดูคลิปนี้แล้วทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ ต้นเองก็หวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์สำหรับท่านที่รักการปลูกทุกท่าน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม หรือกด Subscribe อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อที่จะแจ้งเตือนคลิปดีๆ มีสาระทางช่องคุณต้น IT Channel ค่ะ ฝากกดติดตามเพจและช่อง TikTok คุณต้น IT Channel ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ หากท่านใดมีคำถามคอมเมนต์ใต้คลิป หรือจะเข้าไปพูดคุยกันในเพจคุณต้น IT Channel ได้เลยค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการปลูกต้นไม้ทุกชนิด เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ